เห็นน้องมิ้นบอกว่าเขาเป็นคนที่เรียกว่า introvert ขั้นสุดเลย
สุดค่ะ
introvert ก็คือเป็นคนเก็บตัวเป็นคน
ใช่
ไม่สังคมใดๆเลย
ไม่สังคม ใช่ค่ะต่างกับมิ้นเลยที่มิ้นเป็นแบบ
มิ้นชอบ
มินชอบเข้าสังคมเพราะเราเจอคนเจออะไรตั้งแต่เด็กคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมินชอบอัปเดตชีวิตแต่พี่ผาคือแบบ
อืม
มีเพื่อนก็ไม่ได้เล่าเรื่องชีวิตตัวเองให้เพื่อนฟัง
อืม
เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเล่าไม่ชอบพูด
ค่ะ
แล้วเป็นคนที่เงียบนิ่ง ไม่แสดงความรู้สึกอะไรเท่าไหร่
ความสุขของเขาคืออะไรบ้างคะ
เขามีความสุขกับเรื่องง่ายๆเลยได้อยู่คนเดียวได้นอนดูทีวีได้อยู่กับสัตว์
ค่ะ
แค่นี้พอแล้วนี่คือความสุขของเขา simple เลยอะค่ะ
อืม
มันทำให้มีปัญหากับคนที่เป็น extrovert อย่างเราไหม
ก็มีซึ่งบางทีเราก็รู้สึกว่าอยากออกไปเจอเพื่อนเราเป็นสาวสังคมตั้งแต่เด็กคือว่างแล้วก็เจอ mingle กับเพื่อนเป็นเรื่องปกติแต่เขาคือวันว่างคืออยู่คนเดียวเราก็บอกว่าไปด้วยกันสิอะไรเงี้ยไปมาเขามาเป็นเพื่อนกับเพื่อนเราแบบที่เพื่อนเราเยอะกว่าเพื่อนเขาแรกๆเขาก็ไปกับเราหลังๆพอมันเริ่มถึงจุดที่มันอิ่มแล้วเขาก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ได้อยากเข้าสังคมมาเหนื่อยมันไม่ใช่อะไรเงี้ยก็มีการเถียงกันบ้างอ้าวแต่ก่อนทำไมไปได้ล่ะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ยอมไปด้วยแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ค่ะแต่วิธีการรับมืออันหนึ่งพี่ว่าน่าสนใจนะเวลาเจอคนเอาแต่ใจอ่ะเขาต้องไม่เอาใจ
เขาไม่เอาใจ
และคนเอาแต่ใจจะหายไปเอง
ใช่ เราจะฮิวด้วยตัวเราเองค่ะ
<laughs> เมื่อขอแล้วไม่ได้ไม่เอาก็ได้
ใช่ทำเองก็ได้เดินไปซื้อเองอะไรเงี้ย
<laughs> เป็นวิธีการอีกแบบหนึ่ง
ลงไปกรี๊ดอยู่บนพื้นก็ต้องโกยร่างตัวเองขึ้นมาเอง
ใช่ ใช่ ก็คือแบบนั้นเลย
<laughs> เรารู้สึกว่าเหมือนมันไปด้วยกันไม่ได้ไหม
ด้วยการที่คบกันมานานช่วงแรกๆอ่ะเขาก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำหมดจนมันพอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาก็เริ่มรู้สึกแบบ มันเป็นตัวการเป็นตัวเราอ่ะเราต้องไม่เปลี่ยนเขาสิมิ้นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยพยายามจะเปลี่ยนอะไรเราเลยเราก็ต้อง
อืม
accept เขาเหมือนเราคุยกับตัวเองอีกพี่กลับมาคุยกับตัวเองปรับที่ตัวเรา
อืมอืม ค่ะ
เห็นบอกว่าก็เคยมีช่วงหนึ่งซึ่งเข้าไปบวช
ใช่เขามี nature introvert มันพร้อมจะอินไปกับเรื่องนี้ได้ง่ายอยู่แล้วแล้วบวกกับการปฏิบัติในชีวิตเขามันก็คือ
อืม
simple อยู่แล้วอะค่ะมันก็เลยเข้าถึงได้ง่ายเลย
ค่ะ การที่เขาไปบวชการเริ่มที่เขาเข้าสู่อีกโลกหนึ่งของธรรมะ
ค่ะ
มันเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ตอนนั้นเราเหมือนจะเลิกกัน
เลิกกันเลยก็ว่าได้ค่ะเราคบกันมาเริ่ม 6-7 ปีแล้ว
โอ
โอ้โหมันก็เป็นตัวเลขนี้พอ้ดีนะ
ค่ะค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็วันที่เขาบวชหนูก็ไม่ได้ไปช่วงนั้นหนูก็ถ่ายละครเยอะไปเยี่ยมบ้างครั้งสองครั้งจำได้ที่เขาบวชเป็นเดือนกว่าๆจนวันที่เขาสึก
ค่ะค่ะ
เราก็ อ้าวหายไปเลยไม่ทักมาเลยหายไปเลยไม่โทรหาหาย แล้วก็อ้าวไม่เป็นไรแม่บอกว่าเขายังอาจจะแบบเนาะอาจจะแบบยังรู้สึกแบบยังไม่พร้อมเราก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
ผ่านไปอาทิตย์นึงก็ยังหายอีกแปลกแล้วก็คุยกับคนรอบตัวเขาพี่สาวเขาบอกว่าตอนนี้เขาแบบเหมือนยังอินอยู่นะมิ้นบังคับให้ทุกคนทำวัดเช้าวัดเย็นหรืออะไรแบบนี้รอบตัวนอนไวคืออินในธรรมะมากมิ้นก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็น
อืม อืม ค่ะ
moment ที่ยังไม่ต้องเข้าไปก็ได้อะ
ค่ะ
จนเราเริ่มรู้สึกว่าพอมันนานแล้วเราต้องเคลียร์แล้วเราเป็นคนชอบเคลียร์ปัญหา จะเอายังไงจะอยู่อย่างนี้หรอก็คือไม่ได้บอกเลิกเราแต่หายไปเลยอยู่คนเดียวมันเกิดอะไร
ค่ะ
นานแค่ไหนอะใน
ขึ้น
moment นั้นประมาณ
2 อาทิตย์กว่าๆแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันผิดวิสัยแล้วก็เลยแบบโทรคุยเขาก็เลยบอกว่าเขายังอยากอยู่คนเดียวอยู่ยังไม่อยากแบบ
เอา2 อาทิตย์ อืม
คุยหรือสูงสิงอะไรมากเพราะกับเพื่อนเขาก็ยังไม่ได้ไปหาหรือทักหา
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยแบบไม่ชอบรอเอายังไงเคลียร์มาเลยดีกว่าจะคบกันต่อหรือจะยังไง